สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนนะครับ หน้าหนาวนะครับ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้ตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับ จากสภาพแล้วเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้ น่าจะไม่ได้ใช้งานนานแล้วนะเพื่อน ถ้าใช้อยู่มันจะต้อง ทำความสะอาดนะเพราะว่ามันอยู่ในห้องน้ำก็ต้องมีการเช็ดทำความสะอาดแต่นี้มันฝุ่นเยอะมาก ลูกค้าบอกว่าใช้งานไม่ได้นะ จะเอามาใช้นะครับไม่รู้ว่าใช้ได้หรือไม่อย่างไรเนี่ย เราต้องดูก่อนนะครับมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะน็อตล็อกนะครับแต่การที่จะถอดมาหรือว่าถอดเก็บอะไรต่างๆต้องหมุนน็อตตัวนี้ออกเพื่อที่จะทำการเปิดฝา แล้วก็จะทำการแกะสายไฟออกนะครับ เปิดฝาเครื่องออกมา ภายในเห็นเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ทำไมมันมีสนิมขึ้นแบบนี้เนี่ย มีโอกาสรั่วนะครับ น้ำรั่ว โอ้ยหม้อทำไมมันแดงๆอย่างเงี้ยอุ้ยสายไฟดูสิฮะ ละลายเลยนั้นเพื่อน terminal ละลายนั้นเพื่อนนะ ไอ้เจ้า terminal ตัวนี้เนี่ยเกิดการละลายแบบนี้นี่บางทีมันไม่แน่น มันก็ละลายนั้นเพื่อนนะนี่นะ เกิดการไม่แน่นก็เกิดการละลายได้ เวลาหมุนหมุนให้แน่นๆนะครับ หรือว่าบางทีนะ เครื่องที่มันดึงกระแสมากๆนะครับ terminal ตัวเล็กๆก็อาจจะไม่เพียงพอนั้นเพื่อนนะ ต้องใช้ตัวใหญ่ๆนะเพื่อนนะหาใหญ่ๆก็ว่ากันไปนะครับทีนี้ ในการซ่อมแซม เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับโอ้ตัวนี้มันจะรอดไหมนะหม้อมันเนี่ย ต้องวัดดูหม้อต้มก่อนนะครับ ระหว่างไส้ กับตัวนี้นะเพื่อนไส้กับตัวนี้นะ ถ้ามีความต้านทานเกิดขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นหม้อมันรั่ว ดู ผมไม่สบายใจเห็นมันแดงๆเนี่ย นะครับก็มิเตอร์เรานี่แหละ ก็วัด สายมันก็จิ้มเข้าไปที่ ตรงโครงมันเนี่ยนะตรงโครงเนี่ย ตรงแดงมันเนี่ยใดๆก็ได้นะจิ้มเข้าไปเนี่ยตรงโครงมันเนี่ย แล้วก็วัดตรงไส้มันเนี่ย ว้ายมันรั่วจริงๆมันรั่วแล้ว ครับ เพื่อนดูดิเนี่ยครับเห็นไหม นี่ครับ วัดระหว่างไส้นะครับ ไส้กับ ตัวแท่นมันเนี่ยนะ มิเตอร์ตั้ง 10K เลยนะ มันจะได้เห็นว่ามีการรั่ว ว้ายมันรั่วนะเพื่อน นะครับรั่วนะครับไส้มันรั่วแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือถ้าเกิดว่าไฟมันรั่วนะเพื่อนนะไส้มันรั่วเนี่ย ไฟฟ้านะครับนะเมื่อไหลมานะครับก็รั่วลงนี่เลยนะเพื่อนนะ หากเราติดตั้งสายดินนะครับ หากเราติดตั้งสายดิน ไอเนี่ย ระบบที่มันเป็นระบบตัดไฟรั่วของเครื่องนี้นะครับนะ อยู่ไหนละฝามัน นี่ครับ เนี่ย มันจะเตือนนะเพื่อนจะเตือนนะ ว่ามีไฟรั่วแล้วทีนี้มันก็จะไม่เปิดเครื่องให้นะครับ ก็เป็นเครื่องใช้ไม่ได้ไม่เปิดเครื่องให้ไฟรั่วมันจะค้างอยู่มันก็ไปเปิดเครื่องให้เครื่องนี้ก็ใช้เนี่ยครับ รีเลย์ในการเปิดเครื่องตรวจจับไฟรั่วด้วยชุดนี้เนี่ย อันนี้ตรวจจับไฟรั่ว นะครับ โอ้โห หากขืนนะครับหากขืนฝืนใช้นะครับ ไปถอดไอ้ชุดตรวจจับไฟรั่วมันออก นะครับ ทีนี้มันจะใช้ได้นะ ไฟมันจะรั่วลงไปตามน้ำนะครับไหลไปตามน้ำแล้วไป ทำอันตรายให้กับผู้ใช้เครื่องได้ อาบน้ำแล้วยืนยิ้มเลยเนี่ยแบบนี้นะเพื่อน <laughs> คืออาบน้ำโดนแท้วเดียว พอจะเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปก็เปิดบ่ได้งัดประตูห้องน้ำเข้าไปแล้วปุ๊บยืนยิ้มนั่งยิ้มโยแย่เลย ครับ ถ้ามีเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วก็จะทำงาน เอาเบรกเกอร์ขึ้นไม่ได้ ครับแบบนี้นะ ในกรณีที่ต่อสายดินนะหากไม่ต่อสายดิน นี่มีโอกาสยืนยิ้มเขาก็เลยบอกว่า เวลาใช้เครื่องทำน้ำอุ่นให้ต่อสายดินด้วยสายดินเนี่ยเขียวเหลืองเนี่ยครับก็จะต่อลงที่แท่นตัวนี้ นะครับ ไฟก็จะรั่วมาลงหม้อแล้วก็ ผ่านสายนี้ไปลงดินเนี่ยนะ โอ้โหนะครับตอนนี้หม้อมันรั่วแล้วนะเพื่อนนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ซ่อมต่อไปไม่ได้นะครับทำไปไม่ได้แล้วหม้อมันรั่วหมดสภาพแล้ว เอาชัดๆไหมเดี๋ยวถอดสายตัวนี้ให้ดูนี่ถอดสายตัวนี้ให้ดูนะถอดสายไอ้ ที่เข้าไปตรงไส้มันเนี่ยถอดออกเนี่ยสองเส้นเนี่ยลองวัดดูเอาชัวร์ๆนะ อ้าวนั่นเพื่อนดำเนินการถอดสายออกนะเพื่อนเนี่ย สายไส้เขาเนี่ย เห็นไหมครับยังรั่วอยู่เห็นไหม เนี่ย นี่ครับเป็นแบบนี้หม้อรั่วจริงแล้วนะเพื่อนนะ ก็ใช้งานไม่ได้นะครับแบบนี้เป็นอันตรายกับผู้ใช้นะครับ ก็มีอย่างเดียวเลยครับรีไซเคิล ไปที่ร้าน ซาเล้งรีไซเคิล <laughs> อย่างเดียวเลยนะครับหรือว่าจะถอดอุปกรณ์ไปใช้อย่างอื่นก็เป็นไปได้หมดนั่นแหละสำหรับเครื่องที่หม้อต้มพังอย่างเช่นเครื่องนี้นะเพื่อน ก็รีไซเคิลนะหากไม่รีไซเคิลนะครับ อาจจะซื้อไว้กับลูกค้าก็จะได้อะไหล่ที่มันเป็น นี่ครับ ไตแอก แต่ในส่วนนี้ก็คือไตแอกมันก็ไม่ค่อยเสียนะ ถ้าจะซื้อไว้เป็นอะไรนะมันไม่ค่อยเสียแหละพูดถึง เพราะว่าไตแอกเขาถูกหล่อเย็นด้วยระบบน้ำเย็นที่เข้ามาเนี่ยน้ำประปาเข้ามา นะครับเข้ามาหล่อเย็นก่อนนะเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นทองแดงนะน้ำประปาเย็นๆจะไหลเข้ามาเนี่ยทำให้ตัวนี้มันเย็นลงนะไม่ค่อยเสียนะ ที่จะเป็นอะไรต่อไปหน่อยก็จะเป็นสวิตช์เนี่ยครับ ปอกแป๊กดี <laughs> นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือตรวจจับว่ามีน้ำเปิดก๊อกน้ำเข้ามานะเปิดวาล์วน้ำเข้ามานะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าต้องใช้กับรุ่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะแต่ก็คงจะไม่ได้ซื้อไว้หรอกครับเพื่อนเพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรหรอกก็คืนลูกค้าไปแล้วเพราะว่าลูกค้ามาซ่อมครับอันนี้เล่าให้ฟังหากลูกค้าแบบมีความประสงค์จะขายนะ20 บาท <laughs> มีค่าตัวซ้ำนั่นหรอกก็ซ้ำนั่นแล้วเนาะของมันห่างเรา <laughs> นะครับ ว่ากันไปนะครับในกรณีนี้นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องที่มีไฟรั่ว ด้วยธรรมชาตินะครับเพื่อนๆหากเราวัดดูแล้วนะครับระหว่างสายลายหรือสายเอ็น เทียบกับกาวแล้วมันมีความต้านทานก็คือหม้อมันรั่วนะครับเพื่อนนะ ก็จะใช้งานไม่ได้ เอาไปใช้ก็ไฟเตือนไฟรั่วก็จะติดขึ้นมานะฮะแล้วก็หากมีระบบตัดไฟนะครับเบรกเกอร์ตัดไฟจับไฟรั่วพวกนั้นมันก็จะ ดีดลงนะเพื่อน <laughs> นะครับเป็นงั้นเนาะอย่าไปฝืนใช้เด้อ คืนง่ายมากนะครับ <laughs> ปิดลงมาอย่างนี้ก็พอแล้วครับจบแล้วนะเนี่ยการประกอบคืนนะครับโอ้เนี่ยไม่น่าละครับไม่ได้ใช้นานนะนี่นะ หากใช้อยู่ตลอดมันจะต้องสะอาดดังที่กล่าวนะครับเพื่อนๆโอ้นะครับหลายปีหลายปีนะครับ โอ้ นะครับพบกันคลิปต่อไปนั่นเพื่อน หากไฟรั่วนะครับอย่าไปฝืนดัดแปลงใช้นะครับมันอันตรายพบกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ